ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับวันนี้เช่นเคยครับพี่ชายและน้องชายนะครับจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาชมบ้านนะครับเรียกว่าแพ็คคู่เลยถูกไหมครับพี่ชายครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็บ้านสองหลังนี้เนี่ยนะครับเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการบ้านคุณชาย
ครับ ครับผม
นะครับสองหลังสุดท้ายแล้ว
ครับผม
นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเข้ามาชมคลิปจากบ้านคุณชายและได้มาชมคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายที่ตั้งของโครงการให้ทราบนะครับ
ครับผมครับ
ถ้าเราเดินทางนะครับเข้ามายังเขาใหญ่เนี่ยวิ่งตามถนนเส้นธนรัตน์
ครับผม
นะครับเข้ามาถึงบริเวณกม.ที่ 14 แยกไฟเขียวไฟแดงนะครับเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาผ่านโรงเรียนบ้านไร่นะครับผ่านแยก
ครับ
น้ำผุดวิ่งตรงมาเนี่ยจากถนนธนรัตน์ประมาณ 12 กิโลเมตร
ครับผม
นะครับถนนหนทางที่เข้ามาเนี่ยดีตลอด
ฮะ
นะครับแล้วก็สองข้างทางเนี่ยก็มีทั้งรีสอร์ทมีโครงการบ้านจัดสรร มีคาเฟ่สวยๆรายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ
เยอะแยะมากมายเลยครับ
ครับมาจนถึงโครงการเนี่ยก็อยู่ทางซ้ายมือ
ครับ
นะครับเราเข้าซอยภูแสนลักมาระยะทางประมาณ100 เมตรก็จะถึงโครงการบ้านคุณชาย
ครับผม
นะครับ
เราอธิบายทีละหนึ่งหลังดีไหมครับพี่ชายครับ
ครับผมบ้านหลังแรกนะครับ
ครับผม
เป็นบ้านขนาดชั้นเดียว
ครับ
ทรงนอร์ดิก
ครับ
นะครับมี ขนาด2ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีส่วนเตรียมอาหารให้มีห้องโถง
ครับผม
นะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ 120 ตารางเมตร
ครับผม
นะครับ พร้อมทั้งมีดาดฟ้าให้ขึ้นไปชมวิวได้
ใช่ครับถือว่าเป็น
นะครับ
จุดเด่นเป็นไฮไลท์ของโครงการนี้เลยนะครับ
ครับผมและอีกหนึ่งหลัง
ครับผม
นะครับ หลังนี้เนี่ยเป็นบ้านขนาด 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับ
ครับผม
ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ 220 ตารางเมตร
อ่า
นะครับ
ครับ
ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น
ครับผม
พร้อมที่จอดรถในร่ม
ครับผม
ให้อีก 1 คันนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีดาดฟ้าไว้ชมวิวเช่นเดียวกัน
ใช่ครับต้องบอกว่าดาดฟ้าของบ้านหลังนี้บริเวณชั้น 3 เนี่ย
ครับผม อ่า ครับผม
วิว 360 องศาเลย
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ก็จะถือว่าเป็นวิวชั้น3จริงๆนะฮะแล้วก็มองวิวได้รอบทิศทางเลยนะครับ
ครับ ครับผมทั้งสองแปลงนี้เนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินขนาดแปลงละ
ครับผม
100 ตารางวา
ครับผม
นะครับ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 384 เมตร
ครับผม
นะครับเกือบเกือบ 400 เมตรเลย คือจริงๆแล้วทั้งสองหลังเนี่ยอยู่บนเนินนะครับ
ใช่แล้วครับ
ด้านหน้าเนี่ยหันทิศใต้
ครับ
ก็จะได้รับวิวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แบบพาโนรามาเลย
ครับผม
นะครับ ตั้งแต่ต้น ยัน
ท้าย
ไปจนสุดสายตาทางซ้ายมือ
ใช่เลยครับ
นะครับ
คือแนวบ้านเนี่ยขนานกับ เทือกเขาของเขาใหญ่เลยถูกไหมครับพี่ชายครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
บ้านภายในโครงการบ้านคุณชายเนี่ย
ครับผม
เป็นบ้านของการพักผ่อน
ครับ
นะครับ การก่อสร้างเนี่ยมีคุณภาพมีมาตรฐาน
ครับ
นะครับ
และอย่างที่แจ้งไปก็คือโครงการเราเหลือสองหลังสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับการรีวิวครั้งนี้เนี่ยก็คือเราจะมาอัปเดตให้หลาย ๆ ท่านได้ทราบว่าราคานี้เนี่ยเราจะยืนให้อีกไม่นานแล้ว
ครับผม ใช่แล้วครับ
นะครับ เพราะว่าเราถือว่าราคาที่เรากำหนดไว้เนี่ยต้องเรียกว่าถูกที่สุดในย่านนี้ละ
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ครับ
กับราคาหลังเล็กเนี่ยนะครับ
ครับ
3,650,000 บาท
ครับผม
และหลังใหญ่ขนาด 2 ชั้นเนี่ยในราคา 4,650,000 บาทนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดประสงค์จะให้เราอยากได้สระว่ายน้ำนะครับ
ครับผม ใช่นะครับ
เราก็คิดเพิ่มเพียงหลังละ 300,000 บาท พร้อมกับสระว่ายน้ำสวยๆ
ครับผม ครับผม
นะครับ
ก็ถือว่าจะเป็น บ้านพัก ตากอากาศพร้อมพูลวิลล่า
ใช่ครับก็ต้องเรียกว่าเป็นพูลวิลล่าได้เลย
นะครับ ใช่แล้วครับ
นะครับณปัจจุบันเนี่ยบ้านที่เราขายไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็มีลูกค้าเข้ามาพักอยู่อาศัยตลอด
ครับผม
นะครับมีทั้งที่บางท่านเนี่ยอยู่ประจำ
ครับ
บางหลังก็มาเกือบทุกอาทิตย์
ครับผม
นะครับก็คือเป็นสังคมที่น่าอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับของเขาใหญ่
ใช่แล้วครับ ครับ
หลายๆท่านถ้าหากว่าอยากจะมาแล้วกลัวว่าจะเปลี่ยวกลัวว่าจะไกลจากชุมชนไหมต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยไม่เปลี่ยวนะครับไม่ไกลจากชุมชนแต่ว่าก็มีความเงียบสงบนะครับ
โอ้ ครับ ครับ ใช่แล้วครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่ารายล้อมไปด้วยร้านอาหารรีสอร์ทโรงแรมคาเฟ่ดังๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับผม
ครับก็ถือว่าอยู่ใน ทำเลที่ดีมากๆนะครับของเขาใหญ่นะครับ
ครับ ครับผมก็ฝากเอาไว้นะครับ
ครับผม
มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ครับถือว่า
สำหรับสองหลังสุดท้ายท่านใดที่กำลังจะตัดสินใจหรือว่า
ครับผม
ยังลังเลอยู่
ครับผม
นะครับ ลองมาชมบ้านของ
ครับผม
คุณชายขายที่สองหลังสุดท้ายนะครับ
ครับผม
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
<laughs> ก็แอบพูดด้วยว่าหายากพอสมควรในราคานี้ทำเลแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับกับ
หลายๆท่านลูกค้าเนี่ยก็มาถามเราว่าเราจะเปิดเฟสใหม่ไหม
ครับผม
ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า เรายังหาที่ที่ถูกใจที่ได้วิวสวยแบบนี้ไม่ได้
ใช่แล้วครับ
ส่วนที่มีอยู่ที่เรามองว่าพอจะสวย
ครับผม
แต่ว่าราคาเนี่ยก็สูง
ใช่แล้วครับ
ซึ่ง จริงๆแล้วเจตนาของเราที่เราทำโครงการบ้านคุณชายขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อให้หลายๆท่านที่รายได้ระดับปานกลางนะครับสามารถจับต้องได้
ครับ ครับผม ครับผม ทำได้นะครับเข้าถึงกลุ่มลูกค้า
นะครับ
ได้มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มุมหนึ่งที่เรามองก็คือคุณลูกค้าสามารถที่จะมา ปรับใช้บ้านพักตากอากาศของตัวเองเป็น พูลวิลล่านะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
เพื่อที่ถือว่าเป็นการ ลงทุนได้
ลงทุนใช่ครับ
นะครับ
ต่อยอด ใน การซื้อบ้าน
ใช่แล้วครับ
สักหลังหนึ่งเพื่อเป็นบ้านพักผ่อนตากอากาศในยามที่เราไม่ได้มาพักผ่อนก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้
ใช่แล้วครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถือว่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝากทุกท่านนะครับ หากสนใจ ก็ต้องโทรเข้ามานะครับ
เข้ามาใช่แล้วครับ
โครงการเราไม่มีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับ
ครับผม
เราบอกตรงนี้เลยแล้วก็น้ำประปาที่ใช้ภายในโครงการเนี่ย เราใช้น้ำประปาของหมู่บ้านสระน้ำใสนะครับ
ครับ ครับผม
และที่สำคัญก็คือด้านหลังโครงการเราเนี่ยห่างไปประมาณสัก 200-300 เมตร
ใช่แล้วครับ
ทางราชการเนี่ยโดยการประปาส่วนภูมิภาค
ครับผม
นะครับ กำลังดำเนินงานโครงการกรองน้ำนะครับโดยที่ดึงน้ำจากเขื่อนลำตะคองนะครับ
ครับ ครับผม
ขึ้นมาเนี่ยแล้วกรองเสร็จแล้วเนี่ยก็จะปล่อยให้
ชุมชน
ชุมชนใช้ซึ่ง
ครับผม
ในอนาคตอีกไม่นานนะครับ
ครับ
อาจจะปลายปีนี้
ครับผม
นะครับ ชาวบ้านในชุมชน
หลายหมู่บ้านเลยทีเดียวฮะ
หลายหมู่บ้านเลยในตำบลโป่งตาลองเนี่ยก็จะมีน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคใช้แล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยก็เป็นโครงการ
ครับผม ครับ ครับ ต้น <laughs> ครับผม
ต้นๆเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจด้วยนะครับ
ครับ ครับ หลายๆคลิปเนี่ยนะครับเราไม่ค่อยได้พูดถึงคำว่าการประปาส่วนภูมิภาคเลยเพราะมันไม่ใช่ถูกไหมฮะพี่ชัยฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
คือเขาใหญ่เนี่ยพื้นที่เกือบ 100% นะ
ครับผม
เป็นการใช้น้ำบาดาล
ครับผม
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นโครงการ แรกเลยที่ เท่าที่เราทราบนะครับของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยที่ไปดึงน้ำมาจากเขื่อนลำตะคอง
ครับผม ครับ
นะครับขึ้นมาแล้วเนี่ยกรองเพื่อให้ประชาชนชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงกับ
ครับผม
โรงกรองน้ำตรงนี้เนี่ยได้ใช้น้ำประปาที่สะอาดและบริสุทธิ์
ครับผม ครับผม
นะครับ
แล้วก็การันตีได้ว่ามีน้ำใช้ตลอด่นะฮะ
ใช ครับใช่ครับ
ครับโอเคครับ
ครับผม
ถ้าท่านผู้ชม สนใจนะครับที่จะเข้ามาชมบ้านหลังนี้นะครับบ้านคุณชายก็เปิดทุกวันนะครับมีเจ้าหน้าที่
ครับ
ลอง
อำนวยความสะดวกนะครับ
รอรับทุกๆท่านนะครับหรือโทรมาพูดคุยนัดหมายกับทางช่องของเราได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์
ครับ 064-797-8978นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ
ครับผม ครับผม
ผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเราได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ
ครับผม
มาเที่ยวมาชมเราก็ดีใจแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับก็อยากให้เป็นหนึ่งอีกทางเลือกนะฮะนะครับทั้งทำเลทั้งราคานะครับแล้วก็ทั้งคุณภาพนะครับอันนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมโครงการเราได้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผมได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับผม
ช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้
นี่ ต้อง
ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ